นายมานิต นพอมรบดีนะคะสสจังหวัดราชบุรีเขต 2 ค่ะก็ลงพื้นที่ดูอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะคะที่ตำบลน้ำพุอำเภอเมืองราชบุรี ทั้งนี้ค่ะการลงพื้นที่ก็เพื่อที่จะไปสำรวจอ่างกักเก็บน้ำห้วยไม้เต็งซึ่งเป็นอ่างกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ หลังจากรับแจ้งจากชลประทานว่าน้ำในอ่างแห่งนี้นะคะมีปริมาณน้ำสูงเกินสปริงเวย์กว่า 8 เซนติเมตรแล้ว นายมานิต นพอมรบดีสสจังหวัดราชบุรีเขต 2 และอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะพร้อมด้วยผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดราชบุรีเดินทางไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งตำบลน้ำพุอำเภอเมืองราชบุรีเพื่อสำรวจอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่หลังจากได้รับแจ้งจากชลประทานว่าน้ำในอ่างกักเก็บน้ำดังกล่าวนั้นมีปริมาณน้ำสูงเกินสปริงเวย์กว่า 8 เซนติเมตรนับเป็นครั้งแรกในรอบ 13 ปีหลังจากที่ปี 2550 ขออภัยค่ะปี 2540 ที่ผ่านมาเคยมีปริมาณน้ำสูงกว่าสปริงเวย์กว่า1เมตร40 เซนติเมตรทำให้ท่วมจังหวัดราชบุรีอย่างฉับพลันโดยนายมานิตกล่าวว่าปริมาณน้ำที่ล้นสปริงเวย์ในครั้งนี้เกิดเนื่องมาจากมีฝนตกติดต่อกัน 2-3 วันที่ผ่านมาทำให้ปริมาณน้ำในอ่างมีปริมาณสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จนเอ่อล้นถูกระบายออกไปยังคลองชลประทานผ่านตำบลน้ำพุตำบลห้วยไผ่ตำบลดอนแร่ตำบลหินกองตำบลดอนตะโกและตำบลบ้านไร่บางส่วนอย่างไรก็ตามประชาชนละแวกใกล้เคียงอย่าเพิ่งวิตกกังวลนะคะในเรื่องของปริมาณน้ำซึ่งยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่สูงมากนักและสถานการณ์โดยรวมยังสามารถควบคุมได้เนื่องจากมีการระบายน้ำออกจาก อ่างเก็บน้ำแห่งนี้อย่างต่อเนื่องทำให้ประชาชนละแวกอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งไม่ได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนแต่หากช่วงนี้มีฝนตกติดต่อกันรวมถึงประสบกับดีเปรสชันโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่ใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งอาจจะทำให้ได้รับผลกระทบได้ในบางส่วนนายมานิตกล่าวอีกว่านอกจากนี้การลงพื้นที่ดังกล่าวก็พบว่ามีปริมาณของผักตบชวาที่ไหลจากสปริงเวย์จำนวนมากซึ่งเรื่องดังกล่าวอาจจะทำให้การระบายน้ำไม่สะดวกตนจึงประสานกับองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำพุให้มีการกำจัดผักตบชวาโดยเร่งด่วนเพื่อไม่ให้ขวางทางการระบายน้ำขึ้นและจะไม่ให้ทำให้น้ำเอ่อล้นออกไปท่วมพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านได้อย่างแน่นอน
การเนี่ยเราก็เฝ้าติดตามโดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งเมื่อวานเช้านะครับระดับเก็บกักนี้ก็ถือว่าเต็มความจุนะครับปิ่มขอบน้ำล้นสปินเวย์ที่เห็นนะครับ และเช้าวันจันทร์วันนี้นะครับก็ได้ประสานอีกปรากฏว่ามีความสูงเพิ่มขึ้นมาจาก เก็บกักนี้ประมาณ8เซนติเมตรนะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยเรามีน้ำเกินที่จะต้องระบายทิ้ง ไปสู่ คลองระบายหรือว่าบางส่วนเนี่ย ส่งไปที่คลองส่งน้ำนะครับเพื่อที่จะได้ลดระดับ ที่ในสถานการณ์ตรงนี้เนี่ย จากตัวเลขเนี่ย8เซนนี้ก็มีน้ำที่จะล้น ไปสู่คลองระบายประมาณ5ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำพุนะครับก็คงได้ประสานที่จะดูแลเก็บ ผักตบชวานะครับที่อยู่บริเวณรอบอ่างเพื่อว่าในอนาคตเนี่ยจะได้เป็นแหล่งที่ใช้ในอุปโภคบริโภคต่อไป ก็จะดูว่ามีผักตบชวาส่วนหนึ่งเนี่ยไหลลงไปก็คงจะไปอุดตามช่องระบายต่างๆก็คงได้ประสานกับท่านผู้นำของแต่ละตำบล เพื่อที่จะได้เก็บผักตบชวาและก็ให้น้ำเนี่ย ไหลลงสู่แม่น้ำแม่กลองโดยเร็วนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการท่วมขังกับพี่น้องประชาชนที่อยู่สองข้างก็คงฝากเตือนสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าในสถานการณ์วันนี้ถ้าฝนหยุดนะครับผมคิดว่าคงไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับพี่น้องสองฝั่ง คลองระบายแต่ถ้าคืนนี้มีฝนตกหนักเหมือนกับที่เรา ติดตามข่าวสารไม่ว่าจะเป็นในนครราชสีมาหรือว่าอีสานตอนล่างเนี่ยนะครับหรือว่าภาคตะวันออกเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าตอนนี้ความจุของอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งตอนนี้เต็มความจุ 100% แล้วนะครับ